สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นข่าวสารสาระเกี่ยวกับกลุ่มเกษตรกรนะครับเช็คชัดๆเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรใครบ้างมีสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กรณีกระทรวงการคลังเตรียมเสนอจ่ายเงินช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อนจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กับครอบครัวเกษตรกร เก้า ล้านครัวเรือนนั้น สำหรับเกณฑ์การขึ้นทะเบียนของเกษตรกรนะครับมีดังนี้นะครับท่านผู้ชมก็ฟังให้จบนะครับว่ามีเกณฑ์อะไรกันบ้างนะครับ บุคคลในครัวเรือนคนใดคนหนึ่งหรือหลายคนที่ประกอบการเกษตรฐานทะเบียนเกษตรกรกำหนดให้หนึ่งทะเบียนเท่ากับหนึ่งครัวเรือนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมครับต้องประกอบกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ทำนาหรือทำไร่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่หนึ่งไร่ขึ้นไป สอง ปลูกผักหรือปลูกดอกไม้ประดับหรือเพาะเห็ดหรือปลูกพืชอาหารสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่หนึ่งงานขึ้นไป สาม ปลูกไม้ยืนต้นหรือปลูกสวนป่าหรือปลูกป่าเศรษฐกิจแบบสวนเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่หนึ่งไร่และมีจำนวนต้นตั้งแต่สิบห้าต้นขึ้นไป สี่ ปลูกผลไม้หรือไม้ยืนต้นแบบสวนผสมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่หนึ่งไร่และมีจำนวนต้นตั้งแต่สิบห้าต้นขึ้นไป ห้า เลี้ยงแม่โคนมตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไป หก โคนมหรือกระบืออย่างใดอย่างหนึ่งรวมกันตั้งแต่สองตัวขึ้นไป เจ็ด เลี้ยงสุกรแพะหรือแกะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันตั้งแต่ห้าตัวขึ้นไป แปด เลี้ยงสัตว์ปีกตั้งแต่ห้าสิบตัวขึ้นไป เก้า เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สิบ ทำนาเกลือสมุทรบนเนื้อที่ตั้งแต่หนึ่งไร่ขึ้นไป สิบเอ็ด ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกัน สิบสอง เพาะเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจและการเกษตรอื่นๆซึ่งหมายถึงเลี้ยงผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรงชันโรง คลั่งจิ้งหรีดด้วงสาคูไส้เดือนดินชีวภาพและอื่นๆที่มีลักษณะเดียวกัน สิบสาม ประกอบการเกษตรอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างรวมกันนอกเหนือจากหลักเกณฑ์ที่กำหนดตามข้อ หนึ่งถึงสิบสอง และมีรายได้ตั้งแต่ แปดพัน บาทขึ้นไปต่อปี ทั้ง สิบสาม ข้อที่ท่านผู้ชมรับฟังไป ก็เป็นเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่จะตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรหรือว่าขึ้นทะเบียนแล้วเมื่อไหร่ หรือว่าอัปเดตข้อมูลเมื่อไหร่นะครับ ท่านผู้ชมก็ไปตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกร ได้ที่เว็บไซต์ farmer dot d o a e dot g o dot t h นะครับ การตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรนะครับของท่านผู้ชม แอดก็ได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้าท่านผู้ชมจะเข้าไปดูคลิปก่อนก็ได้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกท่านขอบคุณครับ